สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง AEY Auto Import วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณเจี๊ยบ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะนะคะ เรามาส่งมอบรถนะคะ Alphard นะคะ เอส ซี Package ให้กับบอกเลยนะคะว่าคุณโบเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตนะคะ เป็นเด็กน้อยที่อายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วทำธุรกิจขายออนไลน์ด้วยเงินเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าร้อย บาทนะคะ จากการที่เคยทำธุรกิจอันนี้เราได้สอบถามลูกค้ามาแล้วนะคะ ว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งคนหนึ่งแล้วก็จะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาชมกับน้องโบนะคะ ที่สู้ชีวิตจนมีวันนี้จากแม่ค้าที่บอกว่าเห็นบอกว่าเป็นพนักงานขายข้าวแกง
ข้าวแกงค่ะ
นะคะ ขายข้าวแกงนะคะ แล้วก็ ห้า ปีนะคะ มีบ้านมีรถเป็นของตัวเองและทำธุรกิจชัดเจนนั่นก็คือขายของออนไลน์มาชมกันค่ะ น่ารักมากตัวเล็กๆ และอายุนิดเดียวค่ะนะคะ ค่ะ มาเลยเอาละค่ะ เรียนเชิญค่ะ นี่เลย อันนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องโบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่เลยนะคะน้องโบนะคะ ที่เอ๋บอกว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สู้ชีวิตจากที่แบบว่าเห็นเห็นน้องโบเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนนี้ คือเริ่มต้นไม่มีอะไรเลยลำบากมากอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลงมาสัมภาษณ์กันหน่อยมาอ่ะอ่ะอ่ะ
ลำบากมากใช่ค่ะ ได้ค่ะได้
นะคะ นี่เลย อันนี้ก็ถือถือว่าเป็นการ ให้กำลังใจนะคะกับหลายๆคนนะคะค่ะ เมื่อก่อนนี้ลำบากยังไงคะน้องโบ
ก็เมื่อก่อนไม่มีเงินติดตัว ไม่มีตังค์กินข้าวเลยค่ะ แล้วก็เริ่มเอาเงินเก็บอะค่ะ ทั้งหมดที่มีเอาไปซื้อสินค้าเล็ก ๆ น้อย ๆ มาขายค่ะ แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อย ๆ ค่ะ แล้วจากนั้นก็คือไลฟ์สดมาตลอดเลยค่ะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่องอะไรคะน้องโบ
อ่า เพจนะคะ เป็นเพจ Bowie Cosmetics ค่ะ เป็นแม่ค้าไลฟ์สดค่ะ ที่ขายเกี่ยวกับสินค้าความงาม สินค้า skincare ค่ะ
อืมค่ะ แล้วคันนี้นะคะน้องโบซื้อด้วยจัดไฟแนนซ์นะคะ เพราะว่ามีพวกแม่ค้าหรือพ่อค้าออนไลน์หลายคนนะคะ ที่ทักกันเข้ามาบอกว่า ขายของออนไลน์เนี่ยจะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ไหมน้องโบยืนยันเลยค่ะ
อืม บอกเลยว่าง่ายมาก ๆ เลย ถ้ายิ่งอยู่กับพี่เอ๋นะคะ คือแบบทุกอย่างคือจัดการให้เรียบร้อย ทีมงานคือดูแลดีมากค่ะสำหรับใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์
ค่ะ
หรือแบบกำลังเล็ง ๆ อยู่นะคะ บอกเลยว่าอย่ารอช้า รถที่ร้านพี่เอ๋คือสวยมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ แล้วก็บริการที่ประทับใจสุด ๆ นะคะ
อืมขอบคุณมากเอาละค่ะทีนี้พี่เอ๋ก็อยากจะให้น้องโบเนี่ยเอ่อบอกกล่าวกับเพื่อนๆนิดนึงนะคะว่าเอ่อเริ่มต้นเนี่ยคืออย่างน้อยบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มที่จะทำธุรกิจออนไลน์หรือบางคนก็กำลังมีความคิดว่าจะทำอะไรดีนะคะในยุคเศรษฐกิจนี้นะคะเผื่อืได้เป็นไอเดียนะคะก็คือถือว่าให้ให้เป็นสร้างพลังให้กับเพื่อนๆทุกคนดีกว่านะคะน้องโบเริ่มต้นก็คือขายอะไรก่อน
อืม อ ม ขายลิปสติกค่ะ
มีเงินเท่าไหร่ มีเงินทุนเท่าไหร่
เอ่อมีเงินทุนไม่ถึงห้าร้อยค่ะ ไปซื้อลิปเซตมาเซตหนึ่งสิบสองแท่งประมาณ สองร้อยสามร้อย กว่าบาทค่ะแล้วก็มาเร่ขายตามร้านกับข้าวตามร้านอาหารอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
อ่าฮะ อื ม เริ่มต้นก็คือตอนนั้นเดินเลขขายก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วได้กำไรก็ไปซื้อเพิ่ม
ต่อยอดใช่ค่ะ ซื้อเพิ่มค่ะ
อ่า ซื้อเพิ่มเรื่อยๆ แล้ว แล้วทำไมถึงหันมาเข้าสู่ เอ่อ ไลฟ์สดคะ
ก็เลื่อนดู เฟซบุ๊ก เห็นว่าตอนนั้นมีคนเริ่มไลฟ์สดแล้ว เราคิดว่าคนอื่นยังทำได้ทำไมตัวเราจะทำไม่ได้ ก็เลยเริ่มลเริ่มเริ่มลองไลฟ์ตามบ้างค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพี่ถามก่อน บางคนถามมาว่าคนที่ไลฟ์สดเนี่ยจะต้องมีคนติดตามเยอะถึงจะขายได้ดีถึงจะมีรายได้ถึงจะรวยจริงไหมคะ
อืม เอ่อสำหรับโบนะโบเริ่มต้นจากศูนย์อะโบคิดว่าไม่จริงค่ะอันเนี้ยก็คืออยู่ที่ตัวเราเลยค่ะเราทำเราก็ได้ค่ะใครที่กำลังแบบว่าอยากจะเริ่มต้นทำเลยค่ะเพราะว่าไม่มีใครบอกได้ค่ะแต่ถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ยค่ะเรายังได้รู้ได้ประสบการณ์ค่ะถึงไม่ได้อะไรเลยก็ยังเป็นประสบการณ์ค่ะแต่ว่าไม่แน่นะคะอนาคตก็คืออาจจะผันมาเป็นแบบโบเลยก็ได้ค่ะ
อืม อืม เยี่ยมมาก
ถ้าวันนั้นโบไม่ตัดสินใจลงมือทำอาจจะไม่มีโบในวันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นการกระทำสำคัญมากค่ะ
นะคะ การกระทำเสียงดังกว่าคำพูดนะคะ อย่างน้อยนะคะ ถ้าคิดนะคะ ถ้าคุณแค่คิดอย่างเดียว คุณก็ได้แค่คิด แต่ถ้าคุณคิดแล้วคุณเริ่มกระทำนะคะ
ใช่
ก็นั่นน่ะคือยังไงซะ จะดีหรือไม่ดียังไงก็ถือว่าคุณได้ทำและนั่นคือประสบการณ์นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วคิดแล้วพยายามที่จะทำนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ก็ อ่า อันนี้ก็คือคุณโบช่วงไลฟ์ใหม่ๆเนี่ยคนดูเท่าไหร่คะ
คนดูสองคนสามคนค่ะ
อื
ก็เป็นตัวเองแล้วก็ให้เพื่อนมาดูแล้วก็เป็นแฟนแค่นั้นค่ะ
ม อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็คือไม่ท้อค่ะ
ค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ ก็ลองเข้าไปติดตามดูคุณโบได้นะคะ แล้วก็ไปช่วยกันอุดหนุนสินค้าได้ แล้วก็ไปดูกลยุทธ์การขายของน้องโบได้นะคะ ที่ช่องอะไรอีกทีนะคะ
โบวี่คอสเมติกค่ะ
โบวี่คอสเมติกนะคะ ลองดูนะคะ หญิงคนนี้น้องคนนี้อายุยังไม่ถึงยี่สิบห้านะ เริ่มต้นก็เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไปรับจ้างทั่วไปเลย
ใช่ค่ะ ขายของขาย
ขายของ
ขายเอ่ออยู่ในร้านอาหารค่ะ
อื
ใช
มค่ะ
่
นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วทำไม แล้วก็ตัดสินใจออก
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ออกก็เลยมาลองขายของดู
ใช่ค่ะใช่
อย่างที่เอกเคยบอกทุกครั้งนะคะ คาถานะคะ ของความสำเร็จและคาถาความร่ำรวยนั่นก็คือ ซื่อสัตย์ขยันอดทน อดออม และต่อยอดธุรกิจอยู่ตลอดเวลา และขอให้ทำธุรกิจที่สุจริตนะคะ ค่ะ นี่เลยค่ะ น้องโบนะคะ ก็ อ่า ขอยกให้เป็นบุคคลตัวอย่างนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมน้องโบถึงตัดสินใจซื้อรถกับ AEY Auto เราคะ
ก็ ดูแล้วก็ติดตามเพจของพี่เอ๋มาสักระยะแล้วด้วยความที่พี่เอ๋อัปเดตอยู่ต่อเนื่องให้ความรู้อยู่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะเป็นแรงดึงดูดให้โบรู้สึกว่าพี่เอ๋คือเอ่อบริการดีจังเลยดูแลลูกค้าดีจังเลยคอยแบบชี้แจงในเรื่องของนู่นนี่นั่นก็โบติดตามได้ไม่นานก็ตัดสินใจโทรหาเอ่อพนักงานของพี่เอ๋เลยค่ะว่าสนใจรถอะไรประมาณนี้ค่ะและจากนั้นทีมงานก็คือมา
ค่ะ อ่าฮะ
support มาบริการหลังการขายทุกอย่างมาคอยติดตามว่าโอเคติดเรื่องอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องโบนะคะ ที่วันนี้มาทำให้ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากขึ้น แล้วก็เมื่อครู่นี้ที่พี่ถามมาเห็นบอกว่าตอนที่ติดตามพี่เอ๋เนี่ยก็ไม่คิดด้วยว่าจะได้ซื้อรถกับพี่
ค่ะ
แต่ตั้งปฏิญาณกันเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้ามีเงินจะซื้อรถที่ไหนคะ
ที่ร้านพี่เอ๋ค่ะ
และเห็นบอกว่าตอนนั้นนะที่ตั้งปฏิญาณไว้ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ด้วยปะ
เอ่อไม่คิดค่ะไม่คิดว่าจะได้แต่ก็คือ เราเรามีเป้าหมายแล้วอะค่ะเราก็มุ่งมั่นในส่วนของเป้าหมายแล้วก็เอ่อพอดีลอะไรเสร็จปุ๊บพอต้นปีที่ผ่านมาก็คือได้เลย
อืมเยี่ยมมากนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือบุคคลตัวอย่างนะคะ สาวน้อยมหัศจรรย์อายุไม่ถึง ยี่สิบห้า นะคะ จากแม่ค้าขายของออนไลน์นะคะ มาเป็นเจ้าเอ่อมา นี่เป็นเจ้าของทั้งบ้านและก็รถนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า เอ่อขายของออนไลน์สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะเอาละค่ะขออนุญาตยินดีต้อนรับนะคะ แล้วเดี๋ยวให้จิ๊บพาชมรถหน่อยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เอาละค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะน้องโบนะคะ และครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะ ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว
ค่ะ
เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยเฮงเฮงรวยรวยธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วบอกก่อนนะคะทุกท่านนะคะ ใครที่กำลังมองหา Alphard อยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะเรายังพอมีรถอยู่แล้วรถของเรานะคะ มีใบสมอถูกต้องทุกคันนะคะ ก็สนใจทักมาแต่ว่าเราก็คาดว่านะคะ ในสต็อกของเราตอนนี้ที่มีอยู่ท่าเรือน่าจะเหลืออยู่สักประมาณ แปดสิบ คัน
อ๋อ
ทั้งหมดแปด คือตอนนี้พี่หยุดประมูลแล้ว เหตุผลที่หยุดประมูลเพราะว่ารถในที่ประมูลอ่ะมัน
อ๋อ
มันไม่ใช่รถใหม่แล้วอ่ะอ่าฮะนะคะ
อืม
แล้วก็เอ่อรถใหม่เขาก็หยุดการผลิตด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็สต็อกเราก็มีแล้วรอในเรื่องของสมอผ่านแล้วก็จะทยอยทยอยออกมา ก็เลยมองกันว่าคาดว่านะคะ ในสต็อกรถเนี่ยเดือนห้าเดือนหกก็น่าจะหมด
อืม
นะคะ เดือนห้าเดือนหกก็น่าจะหมดพอมันใกล้หมดเนี่ยถึงเวลานั้นในที่ประมูลก็ไม่มั่นใจนะคะว่ามันจะยังมีอีกไหมนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นพวกรถมือสองจับมาประมูลเอสู้ซื้อรถมือสองในเมืองไทยขายคนไทยขายกันซื้อมือสองขายเป็นรถมือสอง ไม่เอานะคะ ซื้อรถมือสองเมืองนอกมาขายเป็นรถใหม่ป้ายแดงเมืองไทยเราไม่ทำนะคะ
อืมโชคดีมาก
ก็ต้องพูดเลยนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญนะคะว่าเอ่อพอหลังจากเดือน ห้า เดือน หก ถ้าบอกว่ารถหมดไปแล้วเนี่ย มันจะมีโฉมใหม่ ซึ่งกลางเดือนกลางปีนี้เราจะเห็นโฉมแล้วล่ะโฉมใหม่อะนะคะ เห็นรูปนะเห็นรูปต้องบอกก่อนว่าเห็นรูป
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็เขาจะเริ่มผลิตกันก็คือปลายปี เข้ามาในเมืองไทยหรือว่าส่งมอบได้ก็คาดว่าน่าจะเดือน สี่ เดือน ห้า ปีหน้า ราคาก็ต้องมีประมาณสัก ห้า ล้าน
อือหือ
ขึ้นลงนะคะ เอ่อ ณ ช่วงเวลาเดือน เจ็ด ถึง เดือน สี่ เดือน ห้า ปีหน้า รถอาจจะไม่มีขายในตลาดเลยสำหรับรถป้ายแดงนะคะ แต่ว่าเราก็คงจะเป็นพวกมือสองที่ตอนนี้เราเอามาทำรองรับไว้ในช่วงของที่บอกว่าปีนี้รถมันจะขาดตลาดกันหนัก
อืม ค่ะ
ถึงหนักมากนะคะคำว่าชิป
อืม
หายรวมกันได้เลย
อืม โชคดีมากที่โบได้มาก่อน
นะคะได้มาก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คาดว่าเดี๋ยวพอมันรถมันเริ่มไม่มีไม่มีปุ๊บราคาก็จะยิ่งโดดขึ้นนะคะ
อื
ใครที่กำลังมีความพร้อมอยากจะใช้รถก็รีบกันทักกันเข้ามาค่ะ
ม
เอาละค่ะคุณจิ๊บเดี๋ยวพาชมรถหน่อยนะ และเดี๋ยวสอนการใช้งานด้วยคือจริงๆเนี่ยน้องโบเนี่ยรับรถตั้งแต่เก้าโมงเช้าแล้วนะคะ
ใช่
แต่ทีนี้พอดีพี่เอ๋ก็ว่างช่วงบ่ายเนอะก็เลยถามว่าสะดวกไหมเดี๋ยวพี่จะมาแล้วก็มาแนะนำการใช้งานเพิ่มเติมน้องโบว่างก็เลยตามกันมานะคะค่ะเอาละค่ะพาชมเลย
ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Alphard SC นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้านะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะคะ เป็นรุ่นเบนซินค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะตกแต่งมาด้วยล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ <laughs> แล้วก็ด้านในนะคะ เบาะคู่หน้าจะปรับไฟฟ้าค่ะ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็จะเป็นตัว เอ่อ กระจกนะคะ เป็นกระจกมองหลังติดกล้องไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะมีในเรื่องของตัวชุดจอ Entertainment ด้านหลังนะคะ สิบห้า นิ้วค่ะ เราติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เบาะค่ะ จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ รุ่นท็อปก็จะได้ออปชั่นแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะนั่งแถวที่สามค่ะ ก็สามารถพับเก็บนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ด้านล่างก็จะมีที่เก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็เอ่ออีกฝั่งก็จะเป็นตัว ยางอะไหล่นะคะ แล้วก็ฝาท้ายนะคะ จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ลองทักกันเข้ามาได้นะคะ รถมีพร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะ แล้วก็เอ่อสามารถติดต่อที่เบอร์นะคะ ศูนย์ สอง ห้ ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะคลิปนี้นะคะเอ๋ถือว่าเป็นคลิปที่ดีนะคะที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนได้นะคะ ก็นี่เลยค่ะน้องโบนะคะ เด็กน้อยมหัศจรรย์เก่งมากนะคะ ก็ ให้เป็นแรงบันดาลใจทุกคนแล้วกันนะคะ ขอให้สู้ๆนะอ่ะน้องโบจะให้แรงบันดาลใจอะไรอีกไหมมีมีอะไรไหม
อืมก็
ก็พูดไปเยอะแล้วนะ <laughs>
ใช่ค่ะก็สู้เท่านั้นค่ะทุกคนโบเชื่อว่าถ้าโบทำได้หลายคนก็ทำได้ค่ะ
ค่ะนะคะเอาละค่ะขอบคุณน้องโบมากนะคะขอบคุณเพื่อนๆแฟนเพจทุกคนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ลากันเท่านี้ก่อนค่ะ สนใจรถทักมานะคะ น้องโบขอบคุณมากนะมาดูหน้าใกล้ๆดิช่างกล้องน่ารัก
ค่ะ <chuckles>
เด็กน้อย ลูกเลยเนี่ยรุ่นลูก <laughs> ลูกโบ โบวี่บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ